อุบัติเหตุและเหตุฉุกเฉินนำมาซึ่งการได้รับบาดเจ็บความพิการหรือว่าเสียชีวิตนะคะและแน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเหตุฉุกเฉินขึ้นกับตัวเองและคนที่รักแต่อุบัติเหตุและเหตุฉุกเฉินเป็นเรื่องที่คาดการณ์ไม่ได้เมื่อเกิดขึ้นแล้วและมีผู้ได้รับบาดเจ็บการรีบนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งให้ถึงมือแพทย์เพื่อได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีเป็นเรื่องที่จำเป็นและเร่งด่วนที่สุดเพราะว่าทุกวินาทีมีค่าต่อชีวิตของผู้ได้รับบาดเจ็บ วันนี้ค่ะเราจะไปดูระบบการทำงานของระบบการรักษาพยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือและเป็นศูนย์ความร่วมมือระหว่างองค์การอนามัยโลกในด้านการป้องกันอุบัติเหตุค่ะเราจะไปดูระบบการทำงานของเขาว่าทำไมเขาถึงได้รับการการันตีว่าเป็นต้นแบบแห่งระบบการรักษาพยาบาลฉุกเฉินแห่งเดียวของประเทศไทยค่ะ อุบัติเหตุเหตุการณ์เจ็บป่วยฉับพลันหรืออาการกำเริบจากโรคประจำตัวรวมไปถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆทำให้มีผู้ป่วยบาดเจ็บฉุกเฉิน ซึ่งผู้ป่วยบาดเจ็บฉุกเฉินจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีจากแพทย์ผู้ชำนาญเพื่อป้องกันการเสียชีวิต ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแต่ละแห่งจึงจำเป็นต้องมีความพร้อมและมีมาตรฐานในการรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินโดยยึดหลักสำคัญคือทั่วถึงเท่าเทียมและทันเวลา จังหวัดขอนแก่นมีผู้ป่วยบาดเจ็บและป่วยฉุกเฉินใช้บริการที่โรงพยาบาลของรัฐมากกว่า เจ็ดแสน รายต่อปีและมีผู้เสียชีวิตจากการจราจรเฉลี่ยปีละ สี่ร้อย รายหรือคิดเป็นอัตราการเสียชีวิต ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง ต่อประชากรแสนคน ทำให้มีความแออัดและส่งผลกระทบต่อคุณภาพการดูแลรักษาในโรงพยาบาล โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการระบบการรักษาพยาบาลฉุกเฉินของประเทศไทยโดยมีการจัดการเป็นระบบสำคัญ ห้า ระบบได้แก่ หนึ่ง การดูแลภาวะฉุกเฉินก่อนถึงโรงพยาบาลตั้งแต่การป้องกันก่อนเกิดเหตุและการป้องกันโรคฉุกเฉินการให้ความรู้แก่ประชาชนในการป้องกันอุบัติเหตุระบบการดูแลที่จุดเกิดเหตุโดยทีมปฏิบัติการฉุกเฉินที่ครอบคลุมในทุกพื้นที่มีศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการที่เชื่อมโยงทั้งจังหวัดระดับภูมิภาคและระดับประเทศ สอง การดูแลภาวะฉุกเฉินในโรงพยาบาลการพัฒนาห้องฉุกเฉินคุณภาพระบบการคัดกรองผู้ป่วยฉุกเฉินตามระดับความเร่งด่วนของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นจะมีแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินแพทย์เฉพาะทางให้การดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และพยาบาลชำนาญการจะเป็นผู้ประเมินระดับความฉุกเฉินของผู้ป่วยเพื่อความเร่งด่วนในการให้การรักษา โดยจะแยกออกเป็น ห้า ระดับคือ ผู้ป่วยวิกฤต เจ็บป่วยรุนแรง เจ็บป่วยปานกลาง เจ็บป่วยเล็กน้อย และผู้ป่วยทั่วไป นอกจากนี้ยังมีช่องทางด่วนพิเศษสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินใน แปด กลุ่มโรคสำคัญ ได้แก่ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคติดเชื้อในกระแสเลือด ภาวะเสี่ยงสูงในหญิงตั้งครรภ์ ทารกคลอดก่อนกำหนด การบาดเจ็บที่ศีรษะ การบาดเจ็บกระดูกสันหลัง และการบาดเจ็บหลายระบบ สาม การดูแลภาวะฉุกเฉินในช่วงการส่งต่อระหว่างสถานบริการ สี่ การเตรียมความพร้อมกรณีเกิดอุบัติเหตุหมู่ และ ห้า การเตรียมแผนรองรับภัยพิบัติของสถานพยาบาล
วิธีการคัดแยกผู้ป่วยก็คือจะต้องอาศัยบุคคลที่มีความชำนาญแล้วก็มีประสบการณ์ ซึ่ง ที่โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ย ผู้ที่ทำการคัดแยกผู้ป่วยเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ซึ่งจะนั่งอยู่ด้านหน้าห้องฉุกเฉินตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งวิธีการจัดระดับความรุนแรงเนี่ย เราใช้วิธีการจัดระดับความรุนแรงโดยโดย modify มาจาก ระบบ อี เอส ไอ ของสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้นำของเขามาใช้ทั้งหมด เรามีการปรับให้มันเข้ากับบริบทของโรงพยาบาลในประเทศไทย เนื่องจากโรงพยาบาลในต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ย ผู้ป่วยจะเป็นผู้ป่วยที่มาเองนะคะ แต่โรงพยาบาลในประเทศไทย โดยเฉพาะโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยจะรับผู้ป่วยส่งต่อมาจากโรงพยาบาลอื่นๆ ซึ่งมีการผ่านการทำการรักษาหรือว่าการตรวจอะไรมากมายแล้ว ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว เราก็เลยมีการปรับให้มันเข้ากับบริบทของเรานะคะ จากก่อนหน้านี้ที่ระบบ ทริอาจ ของเรา หรือว่าระบบคัดแยกผู้ป่วยเนี่ย ไม่มีการคัดแยกเลยตั้งแต่ตอนแรกใครมาก่อนตรวจก่อน ซึ่งส่งผลเสียกับผู้ป่วย เพราะว่าคนไข้ที่มีความมีภาวะวิกฤตเนี่ยอาจจะได้รับการดูแลช้านะคะ ระบบนี้เนี่ยต้องใช้คนที่มีประสบการณ์ค่อนข้างมากนะคะ ไม่ใช่น้องพยาบาลจบใหม่จะไปนั่งแล้วสามารถที่จะคัดแยกคนไข้ได้เลย เพราะว่ามันต้องอาศัยไหวพริบ ว่าน่าจะมีภาวะฉุกเฉินนะ นะคะ แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับคนไข้ฉุกเฉินอยู่แล้วด้วย เพราะว่า หลักเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้คือเราจะพิจารณาว่าโรคหรือภาวะที่คนไข้เป็นเนี่ยมันจะต้องอาศัยการตรวจอะไรบ้าง พยาบาลที่ทำเนี่ยจะเป็นพยาบาลวิชาชีพ จะต้องผ่านการอบรมในเรื่องของการคัดแยกคนไข้ แล้วก็จะต้องเป็นพยาบาลที่มีประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับฉุกเฉินมาแล้วประมาณ สาม ปีขึ้นไป
ที่สำคัญ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น มีศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการที่ทันสมัย มีทีมแพทย์ พยาบาล และนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ ในการสั่งการและออกเหตุ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานทุกระดับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คน มีรถกู้ชีพ สามร้อยเก้าสิบสาม คัน และมีผลงานการออกปฏิบัติการมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งต่อปี นับได้ว่ามากที่สุดของประเทศไทย
กำหนดการก็คือประมาณว่าไม่ ต้องไปถึงณจุดเกิดเหตุไม่เกินสิบนาที คนที่เขาโทรมาจะเป็นลักษณะที่ว่า เราต้องถามรายละเอียดให้ชัดเจนเขาจะส่งทีมได้ถูกต้อง หนึ่งหกเก้า อยู่ศูนย์รับแจ้งเหตุจังหวัดนี้อยู่ส่วนกลางอยู่จังหวัดขอนแก่นก็ศูนย์รับแจ้งเหตุของเรา จะครอบคลุมทั้งอำเภอยี่สิบกว่าอำเภอนะครับยี่สิบอำเภอแล้วก็อีกอบตอีก เป็นร้อยนะครับทีมเราก็เยอะพอสมควรเหมือนกันมีทุกตำบล นะครับอบตทุกทุกอบตอยู่แล้วจะออกรับคนไข้ณจุดเกิดเหตุอาการคนไข้คนไข้รู้สึกตัวดีไหม ถ้าคนไข้รู้สึกตัวก็หายใจได้พูดได้รู้สึกตัวดีถ้าคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัวเราก็จะประสานให้ทีมแพทย์ทีมพยาบาลออกร่วมด้วย ถ้าเป็นอุบัติเหตุก็จะถามเส้นทางเส้นทางที่อยู่ใกล้ ใกล้ตรงไหนแยกตรงไหนถนนเส้นไหนลุงจะฝากเรื่องสายก่อกวนนิดนึงนะครับพอดี ถ้าท่านโทรมาก่อกวนมันจะเสียโอกาสไปเนื่องจากเขาที่เจ็บป่วยจริงๆเขาจะโทรเข้ามาไม่ได้นึกเสียว่าถ้าเป็นญาติเราล่ะถ้าเราต้องการจริงๆเราอยากให้ด่วนจริงๆแล้วก็โทรเข้ามาไม่ได้มันจะเสียเวลาในครั้งนี้นะครับฝากด้วย
สำหรับประชาชนสิ่งที่ต้องรู้เมื่อพบผู้ป่วยฉุกเฉินก่อนโทรหา หนึ่งหกหกเก้า คือ หนึ่ง เมื่อพบเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินให้ตั้งสติและโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า สอง ให้ข้อมูลว่าเกิดเหตุอะไรมีผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บลักษณะใด สาม บอกสถานที่เกิดเหตุเส้นทางจุดเกิดเหตุให้ชัดเจน สี่ บอกเพศช่วงอายุอาการจำนวนผู้ป่วยผู้บาดเจ็บ ห้า บอกระดับความรู้สึกตัวของผู้ป่วย หก บอกความเสี่ยงที่อาจเกิดซ้ำเช่นอยู่กลางถนนรถติดแก๊ส เจ็ด ชื่อผู้แจ้งเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ แปด ช่วยเหลือเบื้องต้นตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ เก้า รอทีมกู้ชีพมารับผู้ป่วยเพื่อนำส่งโรงพยาบาล